ศึกเชฟสะท้านทุ่ง การเสียเวลานะคุณผู้ชมครับ
ครับ
เรามาพบกับคู่ชิงแชมป์ชนะเลิศที่จะมาประทะกันในศึกแห่งศักดิ์ศรีในครั้งนี้กันเลยดีกว่า
มาพบทั้งสีแดงและสีน้ำเงินครับสีแดงน้องเจมส์น้องฟ้าจากจังหวัดชลบุรีและสีน้ำเงินครับแม่ติ๋มน้องตั๊กจากจังหวัดอ่างทอง
อ่างทอง เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกเลยนะว่าวันนี้นะครับจากชลบุรีฝีไม้ลายมือของเขาถึงจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคุณแต่เขาพัฒนาก้าวกระโดดมากๆเมนูที่ไม่เคยทำแต่เขาทำได้ผ่านลิ้นของเชฟทั้งสองท่าน
เอางี้ดีกว่าทั้งเมนูนะไม่เคยทำ
เนี่ย
และที่สำคัญเขาก็ไม่เคยกินด้วย
ไม่เคยกิน แต่คุณทำได้
แต่ก็ผ่านมาได้เอา
คุณผ่านเข้ามาได้แล้วไม่ได้ผ่านแบบว่าจับฉลากนะคุณ
โอ้โห
ผ่านด้วยฝีมือจริงๆอันนี้ต้องชื่นชมเขานะฮะ
แต่ทางทีมสีน้ำเงินเนี่ยนะครับแม่ติ๋มและน้องตั๊กก็ต้องบอกก่อนว่า
ว่า
เป็นทีมม้ามืดอีกหนึ่งทีมมาตรงนี้ไม่มีใคร มันไม่มีข้อสงสัยไม่มีข้อครหาแล้วว่าเฮ้ย แม่ติ๋มน้องตั๊กเนี่ยเข้ามาได้ยังไง ฝีมือล้วนๆทั้งสีแดงและสีน้ำเงินอันเนี้ยวัดกันตรงๆเลยคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวถามเชฟอ๊อฟหน่อยเชฟ
ครับผม ครับผม
จากที่เชฟได้เคยสัมผัสมาสองทีมเนี้ยเห็นอะไรในสองทีมนี้บ้างครับ
จากทีมสีแดงที่ผมเห็นครั้งแรกนะครับผม
ครับพี่อ๊อฟ
จานแรก ยังไม่ดี ติ แนะนำพัฒนาจานที่สองอันนี้เห็นชัดๆเลยว่าพัฒนาจานที่สอง
ครับ
เหมือนกันกับฝั่งนู้นนะครับผมจานแรกออกมา perfect มาก แล้วตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำดีแล้ว ทำจานที่สองมาไม่ได้เท่าจานแรกเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมต้องดูด้วยว่าวัตถุดิบหลักของเราคืออะไรแล้วพัฒนาเอามันมาใช้ให้ได้สมบูรณ์แล้วก็กลมกล่อมที่สุดครับผม
โอ้
เอาละ
ประมาทไม่ได้นะเอาจริงๆมาถึงตรงนี้ทั้งสีน้ำเงินและสีแดง
ไม่ได้ครับผม
บอกได้เลยว่าประมาทแม้แต่นิดเดียวนะครับฉุกคิดไม่ทันนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เพราะกติกาเราทราบกันอยู่แล้ว
ครับเพราะ
ครับ
นะครับกติกาก็คือ30
ฉะนั้น
นาที
จ้ะ
ครับ
ทำเกินเวลาก็ปรับแพ้เลยเมนูนั้น
ครับ
นะฮะ
ถึงเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับที่จะต้องเปิดตัววัตถุดิบชั้นเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
ครับ
และวัตถุดิบชั้นเยี่ยม ในรอบชิงชนะเลิศในสัปดาห์นี้นั่นก็คือ เนื้อกวา
เนื้อกวาง
ง เข้ามาล้อมวงในใกล้ๆเลยฮะทั้งสองทีมนะครับทั้งชลบุรีและอ่างทองนะครับ
ครับโอ้โห
ผมเชื่อเลยว่ามันคงไม่ใช่เมนูหลักของบ้านเราแน่ๆ
เนื้อกวางวัตถุดิบชั้นเยี่ยมจากสวนกวางสวัสดีฟาร์มกวางในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีบนเนื้อที่กว่า112 ไร่ที่มีกวางกว่า400 ตัว
สวนกวางสวัสดีของเราที่นี่เป็นฟาร์มเพาะพันธุ์กวางนะครับเราก็มีกวางอยู่ 2 สายพันธุ์คือพันธุ์ซิก้า ซึ่งเป็นกวางเขาเรียกกวางดาวเวียดนาม แล้วก็อีกสายพันธุ์นึงคือพันธุ์โรซ่าซึ่งนำเข้ามาจากออสเตรเลียครับพอเราขยายพันธุ์จนกระทั่งตอนอายุมันได้ 6 เดือนนะครับแล้วก็จะเอาไว้จำหน่ายนะครับส่วนจำหน่ายเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ตอนอายุประมาณปีครึ่ง หลังจากที่เราเลี้ยงจนอายุประมาณ 3 ถึงช่วง 5 ปีนะครับซึ่งเราก็จะเอาไปแปรรูปเป็นเนื้อเพื่อไว้จำหน่ายต่อไปครับ
โดยทั่วไปแล้วกวางเป็นสัตว์ที่มีลักษณะนิสัยหวาดระแวงอยู่รวมกันเป็นฝูงที่ตัวผู้จะควบคุมฝูงและคุมตัวเมียในลักษณะเป็นเหมือนฮาเลมการเลี้ยงกวางในฟาร์มจึงต้องเลี้ยงเป็นฝูงโดยที่ตัวผู้1ตัวต่อตัวเมีย20ตัวเลยครับ ที่สวนกวางสวัสดีแห่งนี้นอกจากเพาะพันธุ์และเลี้ยงกวางแล้วยังมีร้านอาหารที่มีเมนูเด็ดๆจากกวางที่ทุกท่านสามารถไปลิ้มลองความอร่อยรวมไปถึงช้อปปิ้งเนื้อกวางส่วนต่างๆและสินค้าแปรรูปจากกวางกันได้ที่ร้านเดียริโอคิทเช่นที่อำเภอปากช่องกันอีกด้วยนะครับ
ศึกเชฟสะท้านทุ่ง